ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายในการกด Bid War แล้วนะ ก็ระวังโดนบิดกันด้วยนะตอน สองทุ่มสามสิบ ก็วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าว เกี่ยวกับการแก้บั๊กเรื่องกรอบแล้วนะ ก็ รู้ตั้งแต่ ผมรู้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแหละ แต่ ผมว่าผมจะมา แบบบอกทีเดียวตอนกด Bid War นะ แต่แบบเห็นเขากดไปแบบหลักหมื่นแต้มอะ หลัก 7,000 อะ ผมเลยไม่กดต่อแล้ว ผมเลยไม่คิดว่าจะกดแล้ว น่าจะทิ้งไว้แค่นี้แหละ รอเข้า Red Door มา ผมมองว่ากดไปมันก็ไม่คุ้มนะ กดเอาตัวแบบ ที่ 4 ถึง 6 อ่ะ นี่นะครับ กรอบมันก็เปลี่ยนแล้วนะ ก็ที่ผมมองว่าไม่คุ้ม เดี๋ยวผมจะพาไปคิดกันนะกันนะครับ ว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม ก่อนที่เราจะไปเราก็มาดูกรอบของเซราล่ากันนิดนึงนะ ก็เท่พอสมควรนะ ก็ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะ แต่ผมใช้เพชรไปหมดแล้วไม่ได้เก็บเพชรเลย ก็เมื่อกี้ก็อาจจะมีเสียงนกร้องบ้างนะครับ อาจจะมีเสียงนกเข้าบ้าง นี่ครับที่ผมว่าไม่คุ้มนะ เนี่ยใส่เข้าไปนะ 35 นะครับ ก็ทั้งหมดที่จะต้องใช้อยู่ที่ 23,800 นะ ซึ่งมันไม่คุ้มนะสำหรับ 1 ตัว สำหรับผมนะมองว่ามันไม่คุ้มนะ เนี่ยถ้าเป็น Red Door ใช่ไหม Red Door จะใช้อยู่ที่ 2,480 นะครับ คูณ 8 นะ ไอ้ 8 นี่ก็คือการันตีนะครับ ถ้าโชคร้ายหน่อย ก็จะใช้อยู่ที่ 19,840 นะ ก็ประหยัดกันได้ถึง 4,000 เพชรเลยนะ แถมยังมีแบบโอกาสได้ชิปของเซราล่ามา ทำตัวเพิ่มเลยนะ เซราล่าเนี่ยผมว่าผมจะทำแค่ 4 ดาวนะ เอ๊ะ ผมจะทำแค่ 8 ดาวนะ ก็ผมว่าผมจะทำแค่ 8 ดาวไม่ได้ใช้เยอะ อนาคตก็จะเปลี่ยนไป น่าจะเปลี่ยนไปเล่นมาชาโดอะ ถ้ามาชาโดเข้ามาผมน่าจะทำเป็น 11 ดาวเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนคิดเกี่ยวกับคะแนนของ Bid War แล้วกัน ก็ให้เราเอา 680 เนี่ย ไปคูณกับ เลขอะไรก็ได้ที่เราต้องการอะ เวลาที่เราอยากจะรู้ใช่ไหมว่ามันใช้เพชรกี่เพชร ซึ่ง ไอ้คูณถ้า 680 คูณ 1 ก็เท่ากับว่า 100 คะแนนนะ ถ้าเอาไปคูณ 10 ก็เท่ากับว่า 1,000 คะแนน ถ้าเอาไปคูณ 20 ก็เท่ากับว่า 2,000 คะแนน ซึ่งเมื่อกี้ ที่ผมเคยทำ เมื่อกี้ที่ผ่านมานะ ผมเอา 680 ไปคูณกับ 35 ซึ่ง 35 ก็จะได้ 3,500 คะแนนนะ ถ้าเราอยากรู้ว่า 7,000 ไอ้ที่ 1 มันใช้เท่าไหร่นะครับ 7,000 คะแนน คุณก็เอา 680 เนี่ยไปคูณกับ 70 ซึ่งไอ้ 7,000 คะแนนมันจะใช้อยู่ที่ 4,000 กว่าๆนะ ไม่ใช่ 4,000 นี่ 40,000 ประมาณ 47,000 มั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ก็วิธีคิดก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับถ้าเอาไปคูณ100คะแนนก็เท่ากับว่าเป็น 100,000 คะแนนนะ ไม่ใช่ 100,000 นี่ 10,000 คะแนนนะ ถ้าไปคูณกับ150ก็เท่ากับว่า 15,000 คะแนนนะ ก็แบบมีประมาณนี้นะครับ วิธีคิดก็ง่ายนะ ง่ายไม่ได้ยากมาก เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ part หน้าจะเป็นคลิปอะไร เอาไว้ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปแล้ว บาย